อืม
เออ เจาะวิเจาะวิ
เพราะ
เออ
ฮะ
อืม
ถ้าเปิดหมดเด้อ
อืม
ฮะ
เจียวเจียวบัวเขาเขานะเดี๋ยวเทสไม่มือโซ
อืม
เอา
มีในซุยอันเนาะ
หนูเจียปบงเลยไป เลยเจียบง
ฮะ
เออเจียบงเจียสลับปง
ไม่กินเลยเอาเจียกูทำไม
ไม่ไม่มันเอาลูกไงเอาลูกมันเขาให้กินไง
ฮะ
เออเอาลูก
พี่บ่าวหลายอันเลย
เอาลูกนี่คือ
อืม
เขาห้ามคือมันก็เลยบางตัวนะ
อืม
ห้ามกินใบมัน มันสำลักอ่ะ แล้วก็ใบ พวกนี้พวก
อืม
เขาเรียกอะไรนะ ผักบุ้ง
ต้มหมูยอกินไหม
อิ่มแล้วสัตว์ลงเอง
โอ้เขาท่าอยู่เด้
เออเออ
พี่บ่าว
ฮะ
เจ้าอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วสัตว์ลงเอง มันเยอะเยอะมากกับมันเลยไม่แบ่งกิน
อืม อืม เดี๋ยวจะมากินพรุ่งนี้เช้า
เออ
ค่อยค่อยคืนเจ้าได้ไหม
ฮะ
ค่อยปิดวาล์วน้ำเดี๋ยวค่อยค่อยคืนเจ้านะ
ทำไมเออล่ะ บริ สุดยอดจาน
พี่บ่าวบุกบ้านกลางดึก
เฮ้ย ได้ได้ได้ลึกกี่เมตรเนี่ย ปั๊มเนี่ย
ไม่รู้
น้ำลึกได้นี่เด้
อ๋อมันเป็นสองสองท่อเนาะ
เออ
อ๋อ
เจ้าจะใส่อัตโนมัติเปล่า
ปั๊มน้ำน้ำลึกน่าจะอันลึกสุดในร้านที่เขาขายเลย
อ๋อมันมี
ร้านอยู่
พอดีมันมีมีมีสองท่อเนาะท่อ
เขาเขาก็จะถามอยู่ว่าเขาเจาะน้ำจาก จากเม็ด
เออ
เออเราก็บอกเขา
เราไม่รู้น้ำลึกเท่าไหร่เนาะน้ำเราที่เจาะ
ไม่รู้ดิ
ก็มีอยู่ปั๊มธรรมดาก็มีสิบยี่สิบเมตรก็มีนะ
อืม
อ่า
ใช้แบบนี้อันสะดวกดี
โอ้ตัวมันลากสายยางไม่ได้หรอกยายกลัวว่าอะไรกลัวแบบ ถ้าใส่ปั๊มแล้วมันจะให้วัวให้ควายมันเกี่ยวกันไงคนละอย่างมันก็เกี่ยวทำไมล่ะเนี่ย
อะไรนะ
ใช้ได้แบบ
แกบอกกลัวจะให้วัวให้ควายมันจะเปลืองเปลืองอะไรก็ธรรมดาใช่ไหมล่ะ
ทำแบบนี้นะ
เราเออเราเสียบปลั๊กสมมติเหมือนกันกินเหมือนกัน
กินเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
submerse เนี่ยถ้าอยากทำสวนทำอะไรโอเค
เออ
อืม เนี่ยใช้ในบ้าน
เวลามันสะดวกสบายนะเราปิดแล้วก็ดับใช่ไหมล่ะ
อืมเราไม่ต้องไปลากไง
เออ
มันสะดวกสบายเหมือนระบบน้ำประปาดิ
นั่นแหละ ที่บ้านน่ะลากสายยางโอ้ย
คอยว่า ก็ก็สงสัยอยู่ทำไมเขาไม่ใช้กันแบบนี้ราคามันก็สูสีกับไอ้ submerse นะ
มันก็มีตัวดีตัวไม่ดีใช่ไหมตัวเช็คดูมันก็ สี่ห้าพันก็มีใช่ไหม
อันนี้หมื่นสอง
เออถ้าตัวใหญ่ก็มือสองตัวตัวดีๆหน่อย
บาท submerse เหรอ
ฮะ
submerse อ่ะ
โอ้ถ้ารวมเจาะรวมสมมติมันก็ไม่แพง เท่าไหร่วะ
ไม่ถึงหมื่นบ่
ไม่ถึงถึง
พัน
ถ้าถ้าตัวยี่ห้อก็ถึงถ้าเฟรงกินเฟรงเกิลถึงอยู่
โอ้มันแพงกว่า
เขาก็มีแต่ใช้แต่สี่พันห้าห้าพัน
แต่คงคอยทงคอยทองก็ถูกเสียห้าพัน
เนาะ
เออ
บ้านเราใส่แบบนั้นแหละ
เออมันแพงกว่าเนาะอันนี้เนาะ
แต่มันไม่สะดวกสบายไง
อืม
มันมันมันไม่ตัดให้เราไง
submerse โอ้เหรอ
เออ
มันต้องวิ่งปิดใช่ไหม
เออมันตัดแต่แต่แต่เจ้าไม่ปิดก็ท่วมที่นั่นแหละ
มีพี่เบา
ฮะ อ๋อใส่เบ้าอ่ะ
มันมีกล่อง
อืม
ออโต้อยู่
ในดันเนาะ กลองกลองกลองในดันเหรอ
อ่ะมีมีมีที่ร้านจะไปถามดู
เออเนาะใส่ท่อเนาะ
จะทำเหมือนค่อยนี่แหละแล้วไปไปใส่ไอ้กล่องอะไรนะ
เออ
มันมีอยู่
เออตัวตัวตัว pressure pressure ตัวจับความดันอ่ะ
เออ
เออ
ค่อยนึกว่าเจ้าขี่รถใหญ่ออกไป
แต่แต่แต่มันจะ มันจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่ามันจะปิดเปิดบ่อยมันมันจะเปลืองไฟมากกว่าหรือเปล่า
เมื่อกี้นี้
นั่นแหละปัญหามันเพราะมันไม่ใช่ของมันใช่ไหมล่ะ
มีส่วนนะ อืมมันไม่ใช่ออโต้ไง
พวกนี้มันต้องใช้แบบบุกสุบันพวกนี้สมมติอ่ะ
เหมือน เหมือนไฟเราเนี่ยแหละถ้าถ้าเราอยากให้มันกลางคืนมันเปิดเองเนี่ยมันมันมีกล่องอยู่
เออ เออ
เออกลางคืนปุ๊บมืดปุ๊บมันเปิดเองเลย
เออ
มันมีอยู่
มีมี
ของปั๊มก็มี
โอ้ซื้อปั๊มดีกว่าเนอะซื้ออย่างแบบนี้ดีกว่าสบายใจใช่ไหมเออ
อืม
สมมติว่าดึงขึ้นมาเก็บไว้
แบบนี้นะเปิดน้ำก็ทำงานไม่เปิดก็ไม่ได้ทำงานเนาะ
เออ นั่นแหละสะดวกสบาย
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้มันทำงาน เพราะว่า
ท่อมันแตก
ท่อมันแตกอยู่ใต้บ้านนี่
เออ เรารู้อยู่ว่าท่อแตกมันทำงานทำเราไม่ได้ใช้แต่มันหมุนแต่ว่ามันต้องมีจุดรั่วแหละใช่ไหม
อ่าข้อข้อดีของมันคือถ้ามันรั่วเนี่ยมันมันรู้เลยมันไม่เหมือนน้ำประปาอยู่ในหมู่บ้าน
เออ เออ
อันนี้ถ้ามันรั่วปุ๊บมันจะทำงานเองของมัน
อ่า
ตืดแสดงว่าเราไม่ได้เปิดน้ำอ่ามันรั่ว
เป็นงาน เป็นงานต่อไป ถึงไหนแล้ว
บานสไลด์
ยังถึงไฟใช่ไหมไฟเดี๋ยวคอสักวันสองวันได้ไหม
ยัง
อืมได้พอดีแหละ
เออเดี๋ยว ทำไอตัวซิงค์ให้จบก่อน
อืม
ติดตั้งซิงค์ให้เจ๊
ก็พอดีแล้วเจ้าทำซิงเสร็จก็อืม
เออวันสองวัน
ไปน่ะไปเดินท่อไว้รอก็ได้
เออเออ
อืมเจ้าไปต่อเข้ากล่อง
เออ อย่างเราวันเดียวเซ็ตไฟอ่ะ
อืม
ยังไม่ถึงไหนเลยบานสไลด์อยู่
อ่า
บันสไลด์น่าจะอีกวันวันอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
กินต้มลูกชิ้นนะพี่บ่าว
อัดแล้วมือนั่นแหละ
อืม
เฮ้ยไป
ไม่ได้กินข้าวเขาดูเวลา
เห็นเนื้อเยอะเลยอ๋อเป็นข้างในเป็นข้างในเอ็นในกันวะ
แช่ตู้ไว้อยู่เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้า
อืม เขาได้คนละเป็นเป็นกระมังเลย
เช้าพอดีเลย
เลย
เออ
ก็ทำพูดบอก
เออก็ช่วยกันคนละห้าร้อยห้าร้อยแล้วช่วยกัน ดีกว่า
เห็นแกมาอยู่เมื่อเช้าน่ะ
เออ
ไม่แบ่งให้ค่อยสักร้อยนึงนะ
ฮะ เออแบ่งแล้วก็ดูถามยายก็มีเหลือเปล่าเดี๋ยวแบ่งแบ่งกิน
แบ่งมาสักสองร้อยนะ
เดี๋ยวกลับถามยายก่อน เดี๋ยวไหนมีหรอก
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
อร่อยอยู่แล้วต้ม
เอาต้มต้นเปื่อยต้มเปื่อยเนาะ อะไรในปากกันเลย ไปที่กลับเรา มันเนื้อต้มเนื้อมาเดี๋ยวรอครับสวัสดีครับ